สวัสดีค่ะโอเล่นะคะ วันนี้จะพามาดู Isuzu V Cross Super Daylight 2014 ค่ะ ดูกันได้เลยค่ะ ดูภายในกันก่อนเลย ภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนัง อันนี้ เป็นเบาะหนังจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ อันนี้น็อตแทบไม่มีขยับเลย ตัวนี้ อันนี้นี่น็อต แทบไม่มีขยับเลย เดิมๆเลยนะคะ สีเดิมทั้งลำเลย ข้างหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน เบาะยังนิ่มอยู่เลย เบาะไม่ยวบเลยค่ะ 4x4 ค่ะ สีเดิมทั้งลำเลยค่ะ นี่ จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ ปึ๊บ มาดู ไรเดอร์ยังใหม่อยู่เลย มาดูน็อตข้างในเลย ตรงนี้น็อตไม่มีขยับเลย ตรงนี้ค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย ดูอันนี้ด้วย นี้น็อตก็แทบไม่มีขยับเลยค่ะ ยังเดิมๆเลยค่ะ 4x4 เหมือนกัน ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ ดูข้างหลังกันได้เลย ข้างหลัง ยังเลี่ยมกริบเลย ไม่มีเบาะขาดเลยนะคะอันนี้ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้ ดูข้างหน้ากันได้เลย ตัวนี้เป็นวิทยุระบบ ฟังก์ชันจากพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มกดด้วย ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 76,000 นะคะ 76,000 กว่าๆค่ะ อันนี้กุญแจเป็นกุญแจ เพจอิมโมนะคะ มีเพจอิมโมด้วยตัวนี้ นี่ระบบฟังก์ชันดูได้เลยภายใน ปุ่มวิทยุ น็อตไม่มีขยับเลยตรงนี้ ไม่เคยชนเลย ไม่เคยพลิกคว่ำ ดูข้างหน้ากันเลย รูยังกลมอยู่เลยนะคะ น็อตไม่มีขยับ นี่ เพจยังอยู่เดิมๆเลย ไม่เคยพลิกคว่ำ อะไรเลย นี่รูยังกลมอยู่เลย อันนี้ดูน็อตตรงนี้ได้เลย เครื่องยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ดูตัวเครื่องได้เลยค่ะ ตัวเครื่องยังใหม่กริบกริบอยู่เลย เหมือนลูกค้ามาดูรถเองเลยนะคะเนี่ย ถ่ายละเอียดเลย อันนี้เป็นระบบไฟ
Daylight
Daylight ค่ะ ระบบไฟ Daylight ตัวนี้ อันนี้อยู่ที่ราคา 588,000 บาทนะคะ ลูกค้ากำเงินมา 14,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 11,620 บาทนะคะ 6 ปีค่ะ ต่อเดือนนะคะ 0994477051 ค่ะ โอเล่ค่ะ ขอบคุณค่ะ